แค่ อะไรวะเนี่ย ช้าๆด้วยอุ้ย
มีคำว่าพลาด
โอ้ยโอ้ยเคยขนองดิ
เป็นตัวเดียวใช่ไหม บางรูก็สองตัว
นี่ก็พวงเหวียนี่ก็พวงเหวีย ได้ไง
เป็นยังไงนะครับ
รูมันจะแบนๆหน่อยหนึ่งจ้ะ
อ๋อ แล้วยังไงอีกครับ
เสอะกีตาโอ้ยหนูเสอะ
ต้องอาศัยพรสวรรค์เหมือนกันในการดูต้องชำนาญพอสมควร
ไม่เห็น
มาเลยชวน
อะไรเลยครับ
สูงสูง ยกขึ้นอีกครับ นายแบบ วางเลย
เพิ่งมารู้ปีนี้ตัว ปีนี้รู้ที่ไหนผมจะไปรู้
ดูบ้าง
มันจะไปกัดอะไรเองได้
มัน เดี๋ยวจะให้ยืนถือกระมังนิดหนึ่งนะ
เดี๋ยวจะถือกระมัง
แบบนี้ได้
โรยเลย
เนี่ยดินมาอยู่ตามอย่างเนี้ย
จะบ้าน
ใครโชว์หน่อย
ไอ หอบหืดไอพวกนี้ใช่ไหม
ไอ กินหาย
ยกนิ้วหน่อย
กินซิอร่อยไหม
มันกินทีละตัว อร่อยค่ะ อร่อย เยี่ยมเยี่ยมสุดเด็ด
เลย พอเลย อร่อยไหมครับ
ยอด
เดี๋ยวทางนู้นแป๊บนึง
ครับช่วงมกราถึงเมษา
ทำไมต้องหาช่วงนี้
เพราะว่าช่วงหน้าฝนมันจะส่วนใหญ่มันจะอยู่ตามโพนใหญ่ๆอย่างนี้เนื้อเนี่ยเตือนดูตามรู มันจะ คล้ายๆกับรูปูแต่มันไม่ใช่รูปูมันจะอีกอย่างหนึ่ง
แบบไหน
เป็นแบนๆรีๆแล้วจะเป็นขุย เมื่อมันเข้าตัวจะเป็นขุยที่แบบยังไงมันลานมันสวยๆหน้ารูปากรูมันจะ เป็นลานสวยๆพอกลางคืนมันจะออกมาจ่ออยู่หน้ารูส่วนใหญ่บางคนเขาก็ ส่องกลางคืนเอา มันจะไม่ลึกเหมือนรูปู
แล้วขุดเอาไปทำอะไร
ส่วนใหญ่ก็เอาไปคั่วครับ แล้วก็ ทอดหรือยำเป็นหมกก็ได้ครับเป็นห่อหมก ว่าส่วนใหญ่จะเอาไปรับประทานเอง
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติ
มันก็อร่อยครับถ้าทอดกรอบก็พอดีครับอร่อย กรอบมันจะหอมมันจะ
ครับแต่ปีนี้ชาวบ้าน ได้ออกขุดแมลงป่องเป็นจำนวนมากก็เลยถือโอกาสได้เข้าไปดู ก็ที่สอบถามดูตอนนี้ก็ เป็นทอดกรอบบ้างอะไรบ้างนะครับเห็นว่ามี ทาง เขาเรียกว่ามีทางแมงป่องนี้เมื่อก่อนคิดว่ามันเป็นพิษ วันนี้ พี่น้องคนเฒ่าคนแก่และชาวบ้านที่ผมว่ามันเป็นยาปฏิชีวนะอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับเป็นตัวยาอย่างหนึ่งที่ใช้รักษาโรคนี้มีภูมิป้องกันในตัวของแมงป่องเองที่มีผลดีกับสุขภาพด้วยอย่างนั้นนะครับ ผมก็ลองทานไปแล้วล่ะนะครับตัวสองตัว นะครับก็มีรสชาติดีส่วนมากชาวบ้านมัก จะทอดแหละเป็นส่วนมากนะครับ